สวัสดีครับ ผมใหญ่มรดกไทยนะครับ วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เป็นรุ่นหันข้าง แปดสิบ ปี เนื้อทองคำมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน เป็นเหรียญออกปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จังหวัดนครปฐมนะครับผม เหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับ มูลค่าตลาดเนี่ยราคาหลักแสนถึงหลักแสนกลางนะครับผม ราคาเนื้อต่างๆกับ ไลน์ แอดเพื่อส่งรูปพระมาผมทิ้งลิงก์ไว้ช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณา ทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า เดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตกันครับผม จุดสังเกตแรกนะครับบริเวณด้านหน้านะผมจะดูนะครับบล็อกทองคำเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นขีดนะครับผมเชื่อมติดกับขอบลวดนะครับกับบริเวณตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตแรกนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดคมๆเลยนะอ่าพิมพ์นิยมเนี่ยจะมีขีดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ จุดสังเกตแรกนะอาจจะต้องคมแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกัน จุดสังเกตที่สองนะครับจะมีเส้นแตกนะครับบนพื้นเหรียญนะครับเป็นขีดนะครับเฉียงๆอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าเราผมโฟกัสให้ดูบริเวณพื้นเหรียญนะครับผมก็จะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับคมๆนะครับขีดหนาๆลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะอ่าเป็นจุดสังเกตที่สองนะครับเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับลักษณะเนี่ย นะครับผมจะคมลักษณะแบบนี้เลยนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกัน จุดสังเกตที่สามนะครับผมจะดูนะครับตรงมุมล่างนะครับบริเวณงองูนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับติดกับขอบลวดนะครับผมแล้วบริเวณข้างงองูเนี่ยจะมีขีดเล็กๆนะครับสองจุดนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณงองูนะครับผมใต้งองูเนี่ยก็จะมีขีดนะครับแหลมๆนะครับติดกับขอบลวดนะครับกับบริเวณตรงงองูนะตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีขีดแหลมๆนะครับอ่าสองจุดนะครับขีดคมๆนะครับยื่นออกมาอยู่บริเวณงองูนะแล้วก็มีจุดตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาจุดที่สามนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณอักขระตรงนี้นะครับปลายอักขระเนี่ยเขาจะมีเส้นแตกแหลมนะครับคมๆนะครับเป็นเส้นขนแมวบางๆนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณยันนะครับบริเวณตรงนี้นะครับผมปลายยันเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับบางๆนะครับผมอ่าเป็นเฉียงๆนะครับขึ้นมาลักษณะตรงนี้นะอ่าเป็นแบบนี้นะครับนี่ผมเอียงให้ดูนะครับอาจจะเป็นปลายเข็มนะครับบางๆคมๆลักษณะแบบนี้นะอ่าเป็นจุดที่สี่นะครับผมบริเวณตรงนี้เดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดที่ห้ากันบริเวณมุมล่างนะครับบริเวณงองูนะครับปลายงองูเนี่ยข้างบนงองูนะครับจะมีขีดบนพื้นเหรียญนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตที่ห้านะครับผมบริเวณงองูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะมีขีดนะครับอ่ายื่นออกมาบนพื้นเหรียญนะครับผมเนี่ยอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะอ่าอยู่ปลายหางงองูนะครับเป็นขีดคมๆนะครับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ อ่าเป็นจุดที่ห้านะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะด้านหน้ากัน บริเวณหูเจาะนะครับด้านหน้านะครับมุมฝั่งขวานะครับก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะครับของแท้นะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับหูเจาะมุมฝั่งซ้ายนะครับของแท้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรอยเนินๆลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเป็นรอยเนินๆแบบนี้นะแล้วขอบลวดข้างนอกนะครับก็จะเป็นขอบลวดตั้งนะครับเป็นขอบลวดหนาๆนะครับแล้วก็จะมีเส้นลวดนะครับอ่าเส้นลวดเนี่ยซ้อนอยู่ด้านในเล็กน้อยนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอ่าพื้นนะครับพื้นบริเวณตรงเนี้ยนะครับผมเขาจะยกสูงขึ้นมานะครับแล้วพื้นด้านในเนี่ยเขาจะต่ำลงไปนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมอ่าผมพยายามจะทำให้ชัดที่สุดนะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะตัวหนังสือเนี่ยเขาจะเป็นเส้นลวดนะครับหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับบริเวณนะครับมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะอ่าถ้าพิมพ์นิยมเนี่ยก็จะมีเส้นแตกนะครับบริเวณไหล่นะครับผมมีแบบที่ผมบอกนะครับผมยินดีรับเช่านะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับสภาพที่ผมนำมารีวิวเนี่ยแบบนี้นะราคานะครับ สามแสน บวกลบนะครับเวลานี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมด้านบนนะครับฝั่งขวานะอ่าพื้นเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะเนินๆแบบนี้นะอ่าแล้วก็บริเวณพื้นด้านในเนี่ยเขาจะจมลงไปนะแล้วตรงเนี้ยเขาจะยกสูงขึ้นมานะครับผมอ่าในความเข้าใจของผมนะเดี๋ยวผมพาทุกท่านนะครับไปดูนะครับบริเวณใบหน้าของท่านนะครับใบหน้าของท่านนะครับทุกท่านก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมรุ่นหันข้างนะครับอ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับที่ผมดูนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับเม็ดบริเวณตรงนี้นะครับเขาจะมีจุดนะด้านบนเนี่ยเขาจะไม่มีจุดนะครับผมเป็นในแม่พิมพ์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณนะครับพื้นด้านในนะครับยันเนี่ยจะมีจุดลอยๆขึ้นมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะแต่ด้านบนนะครับเนี่ยผมเลื่อนมาด้านบนเนี่ยจะไม่มีนะครับผมจะเป็นพื้นเรียบๆลักษณะแบบนี้นะอ่าจุดแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูจุดที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงพื้นเหรียญนะครับรอเรือกับมอม้านะครับบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับเชื่อมติดกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณนะครับรอเรือนะครับกับมอม้านะครับผมเนี่ยจะมีเส้นนะครับขีดนะครับผมเชื่อมติดกันนะครับในแม่พิมพ์นะในความเข้าใจของผมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดที่สองนะเดี๋ยวเราไปดูจุดที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณอักขระตรงนี้นะครับผมจะมีติ่งเล็กๆนะครับกลมๆเนี่ยติดกับอักขระนะครับผมแล้วบนตัวอักขระเนี่ยก็จะมีเส้นนูนๆนะครับลอยขึ้นมานะครับผมบนพื้นอักขระนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระนะครับผมก็จะมีก้อนนะครับกลมๆนะครับติดกับอักขระลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณพื้นนะครับอักขระตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมานะครับบนอักขระนะครับผมอ่าในความเข้าใจของผมนะจุดที่สามนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นเหรียญนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นขนแมวนะครับคมๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระนะครับตรงบริเวณตรงพื้นเหรียญนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอาจจะมีเส้นขนแมวนะครับคมๆนะครับผมอยู่บริเวณตรงเนี้ยนะครับผมนี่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 อยู่บริเวณตรงนี้นะครับคมๆลักษณะแบบนี้เลยนะอ่าเป็นจุดที่สี่นะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณมุมล่างนะครับผมมุมล่างเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดหนาๆอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วในขอบลวดตรงนี้เขาจะมีเส้นโค้งนะครับอ่าเส้นกระเดิดขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับเส้นในขอบลวดนะครับผมเนี่ยก็จะมีเส้นนะครับเส้นซ้อนนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าลักษณะเนี่ยก็จะเป็นเส้นนะครับขอบลวดนะครับกระเดิดขึ้นมานะครับในความเข้าใจของผมนะเนี่ยครับตรงบริเวณตรงเนี้ยจะเป็นขอบลวดหนาๆใช่ไหมแล้วด้านบนเนี่ยนะครับผมอ่าก็จะมีเส้นนะครับแทงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะอ่าตรงๆนะครับเส้นซ้อนนะครับบริเวณด้านในนะครับผมในความเข้าใจของผมนะเป็นจุดที่ห้านะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะกับพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับหูเจาะนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมของแท้นะอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนนะครับหูเจาะมุมฝั่งขวานะครับผมของแท้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมขอบลวดด้านนอกนะครับเขาจะหนานะครับลักษณะแบบนี้นะอ่าแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบขัดมันนะครับผมจะเงาเงานะครับลักษณะแบบนี้นะอ่าแล้วพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงนะครับแล้วก็เส้นลวดขนแมวเนี่ยเขาจะคมนะครับผมเส้นลวดเนี่ยเขาจะเป็นกระจายกระจายนะครับแล้วเม็ดพวกเนี้ยเขาจะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเนี่ยครับเส้นขนแมวพวกเนี้ยนะครับก็เป็นจุดพิจารณาได้เช่นกันนะครับบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะ พื้นเหรียญด้านหลังนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยเขาจะตึงกว่าด้านหน้านะอ่าแล้วก็จะมีเม็ดกลมๆเนี่ยลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมอ่าขอบลวดนะครับก็จะเป็นขัดมันลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่านี่ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะอ่าเส้นลวดนะครับเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นเส้นหนาๆนะครับ เส้นหนาๆอ้วนๆนะครับอ่าแล้วก็นูนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแบบเดียวกันนะครับก็จะเป็นเม็ดกลมๆลักษณะแบบนี้มีแบบที่ผมบอกนะครับผมผมก็ยินดีรับเช่านะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าที่ผมนำมารีวิวนะผมเช่ามาเนี่ยสามแสนห้าหมื่นนะครับอ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ผิวตึงๆแบบนี้นะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปภาพมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่นะครับบริเวณนะครับยันตรงกลางนะครับผมพื้นในยันนะครับก็จะมีเส้นลวดนะครับอ่าทับบนพื้นยันอีกทีหนึ่งนะครับในความเข้าใจของผมนะลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเนี่ยลักษณะนะครับพื้นยันแล้วก็จะมีเส้นนะครับอยู่บนพื้นยันนะครับผมอ่าในความเข้าใจของผมนะบริเวณตรงนี้นะครับยันตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับยันตรงฝั่งซ้ายนะครับผมเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนะครับบนพื้นยันอีกทีหนึ่งนะครับอ่าในความเข้าใจของผมเนี่ยอย่างแบบนี้นะครับผมอ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะด้านข้างกันครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับบริเวณหูนะครับด้านบนนะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับบริเวณนะตัวตัดนะครับมุมเฉียงบนฝั่งซ้ายนะอ่าเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับอ่าลักษณะการตัดนะครับจดจำให้แม่นนะครับลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นแบบนี้ นะครับผมอ่านี่อันนี้ก็คือมุมนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมเฉียงล่างนะครับ อ่ามุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะ อ่าลักษณะการตัดนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมรอยตัดนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับตรงบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับอ่าตรงตูดเหรียญตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะครับผมอ่าลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับบริเวณนะครับหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะครับก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะจดจำให้แม่นนะครับผมมีแบบนี้นะผมยินดีรับเช่านะครับผมอ่าแบบนี้ผมรับเช่าหลักแสนนะผมรับเช่าเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามแสนนะครับแต่ต้องสวยนะครับสวยแบบนี้นะผมเช่า สามแสน ถ้าไม่สวยเนี่ยก็ราคาจะลดหย่อนลงมานะครับอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมฝั่งขวานะครับมุมล่างนะอ่าลักษณะเนี่ยนะครับจดจำให้แม่นเลยนะครับผมอ่ามีแบบนี้นะผมบอกได้เลยนะครับผมรับเช่าแน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับบริเวณตรงตูดเหรียญมุมฝั่งขวานะอ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นความรู้เบื้องต้นในการพิจารณานะครับผมผมต้องบอกก่อนนะอ่าการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ